มา วันนี้จะเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็น แปลงนาข้าวที่ หว่านข้าวไปแล้วอายุประมาณเกือบเกือบหนึ่งเดือนนะ อันนี้คือแปลงข้าวของผมนะครับ อันนี้คือสภาพปกติก่อนต้นข้าวได้รับปุ๋ยนะครับ ยังไม่ได้ปุ๋ยนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้คือคือโตมาตามสภาพธรรมชาติ นะครับ ยังไม่ได้รับปุ๋ยเลยนะ มันเป็นแบบนี้ทรงนี้นะครับ ทรงนี้คุณดูไว้ดีๆนะ นี่คือข้าวที่เป็นนาตม แล้วก็มีน้ำอยู่ โอเคไหมนะครับนะ เห็นน้ำไหม ตามนั้น ทีนี้ ตรงนี้ไม่ว้าว ตรงนี้ไม่ว้าว เรามาดูตรงนี้ นี่ นี่คือเม็ดข้าวที่เรา มันเลยมันจากเครื่องพ่นแล้วมันขึ้นบนหลังคะนา แล้วคะนาเนี่ยผมใช้วิธีการปั่น ปั่นให้ดินมันปน ทำให้ดินมันฟู แล้วก็เอารถขึ้นย่ำ ย่ำ ย่ำให้คะนามันแน่นนะครับ นี่นี่เป็นคะนานะเพื่อนๆนะ ดู ดูแนวต้นข้าวนะครับ อย่า อย่าไปดูหญ้านะ อยากจะให้เพื่อนๆเห็นตรงนี้ คือต้นข้าวที่มันโตในสภาพ สภาพพื้นที่ที่ไม่มีน้ำขังเนี่ยเพื่อนๆ เขาจะไม่ เขาจะไม่ยืดตัวมาก อ่า สังเกตดีๆนะ เขาจะไม่ยืดตัวมาก เนี่ยทรงต้นข้าวที่โตมาในสภาพที่ไม่มีน้ำไล่เนี่ย เขาจะไม่สูง เขาจะไม่โทงเทง ทีนี้ไอ้จุดที่อยากจะให้ทุกคนสังเกต มาดูตรงนี้ครับ นะ มาดูตรงนี้ นะ อ่ะ แล้วดูทรงกอนะครับ มันจะประมาณนี้ใช่ไหม แต่ผมจะไม่ให้คุณดูตรงนี้ ตรงนี้ไม่ว้าว เดี๋ยวดูตรงนี้ครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ ค่อยๆดูตามผมไปนะครับ อ่ะ มันจะจะมีขัดบ้างอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ทีนี้ เพื่อนๆลองสังเกตดูตรงนี้ เออ แปลกไหม เออ กล้องมันเป็นเลนส์อะไรอ่ะ ทำไมมันใกล้จัง น่าจะเป็นเลนส์วาย นะครับ เพื่อนๆเห็นรากข้าวไหมครับ เห็นรากข้าวไหม ไม่เห็นต้องพุ่งไปไกลเลย แต่ต้นข้าวเขียวปัดเลยอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวล้างให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะล้างให้ดูนะ อ่ะ โอเค ครับ ล้างแล้วเนาะ ทีนี้มาดูตรงนี้เพื่อนๆ นี่ คุณสังเกตเห็นอะไรไหมครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ เอ้ย แปลกเว้ย รากมันไม่แผล เห็นไหม แล้วรากมันไม่จำเป็นต้องยาวเลย แต่ทุกรากใช้ประโยชน์ได้หมดเลย ไม่มีการสูญเสีย ไม่มีการเสียหาย ไม่ ไม่เกิดการ toxic จากดิน ไม่เกิดการ toxic จากค่า พี เอช ของ สารละลายในน้ำ มันก็เลยทำให้ รากยังคงสภาพ ขาวสวยสดสมบูรณ์ทุกเส้นที่เป็นรากฝอยและก็รากสะสมอาหาร เห็นไหมครับ ตรงนี้บอกอะไรครับ ตรงนี้มันบอกว่าเอ๊ะ หรือว่า เราต้องคิดใหม่ทำใหม่กันนะครับ ก็ลองคิดดูสิเพื่อนๆ สภาพที่มันไม่มีน้ำแช่เลยเนี่ยสภาพที่ต้นข้าวมันยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเนี่ย มันเนี่ยมันฉีกต้นออกมาขนาดนี้แล้วดูรากดิมันไม่จำเป็นต้องมีไกลเลยเห็นไหมครับ เออเอาละ ดังนั้น นี่ก็เป็น topic เกริ่นนำ ช่วงแรกนะที่จะนำพาทุกคน ไปสู่ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของ คอนเทนต์ผมนะครับเรื่องการทำนา